ให้ของไปแล้ววันนี้นะฮะ
อ่า
ผมบอกให้คุณอาร์ตเนี่ยก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาก
ใช่
ห้องคาราโอเกะอยู่ไหนนะ
อยู่นี่ค่ะ
มีการมอบเสียงเพลงให้วันนี้
ที่จะไปเดี่ยวสักสองเพลง
เออ ต้องใช้การ์ดเขาอ่ะ
ไม่ต้องค่ะดีค่ะ
โอ้โหนึกว่าจะมาเมื่อลืนแล้ว
สวัสดีขอขอขอนั่งวันนี้มีเด็กใหม่มาป่ะหนู
ใช่พี่วันนี้พี่อยากดื่มอะไรดีคะ
ดูดีโซนนี้ดูดี
เชิญเชิญข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกดีกว่า
ไปนั่งคุยกันข้างนอก
มะลิผีมะลิตัวจริงน่ารัก ใช่เออตัวจริงน่ารักไหม
ทำไมดูหนักใจ
ทำไมหนักใจอ่ะ
บอกเขาไปพี่นุ่นบอกเขาไปว่าเราแบบเออน่ารัก
ไม่เคยมีใครทำกับนุ่นแบบนี้เลย
เฮ้ยจริงเหรออะไรอ่ะ
จริง
ยังไง
ยังไง
เวลานุ่นเข้ากองนุ่นก็จะมีมุมแบบมุมในการทำการบ้านทำงานของตัวเอง
มุมสงบรุ่นใหญ่
สมาธิอะไรเงี้ยนุ่นก็จะมีโต๊ะแบบเตรียม
โต๊ะคือเขาเตรียมออกไปเองนะเป็นโต๊ะกลางออกมาเป็นโต๊ะปิกนิกที่มีโต๊ะแล้วมีเก้าอี้สี่สองข้างเลยเขาแบกมา
ชุดใหญ่
วางแล็ปท็อปกระเป๋าทำงานบทละครแก้วกาแฟกระติกน้ำเย็น
คือประหนึ่งมันยกออฟฟิศออฟฟิศมาเลย
และคิดดูว่าหนูสัตว์งานหนูก็เยอะหนูเอาเอางานที่ออฟฟิศมาต้องมาเคลียร์บูมมาถึงปุ๊บชวนคุยทุกๆแบบสามถึงห้านาทีเหมือนไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวอ่ะ
คุยไปเรื่อย
แล้วพอช่วงกลางวันที่นุ่นจะได้เบรกเพื่อที่นุ่นจะได้กลับมาเคลียร์งานออฟฟิศ เราก็อุตส่าห์นั่งเอาข้าวมากินนี่ก็มานั่งด้วย มานั่งกินข้าวด้วย
แล้วในกองมันไม่มีเพื่อนเหรอไม่มีคนอื่นเหรอ หรือว่าเธออยากจะมีแกล้งเขา
ทำไมคุณจะต้องเข้าไปอย่างนั้นนะบูม
ละลายพฤติกรรม
อ๋อเห็นไหมเขาจะละ
ไม่คิดว่าเขารำคาญเหรอแกจะไปละลายกับเขาทำไม
เชื่อปะคือหนูอะไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกแบบนี้จนมารายการรายการหนึ่งแล้วเขาพูดขึ้นมาแล้วหนูก็แบบเอ๊ะ เราเป็นคนแบบนั้นเหรอ
แต่นึกว่าข้อดีของของน้องคือพอทำให้เราแบบเราเราเปิดแบบเหมือนทลายกำแพงได้เร็วขึ้นเพราะว่าเปิดมามันมันเป็นหลอกกันเลยมันแบบโกรธเกลี้ยวกันเลยดังนั้นมันเลยต้องสนิทกันให้เร็วที่สุด
เห็นบอกว่าฉากแรกนี่คือแบบซัดกันเลย
หนูจิกหนังหัวก็นุ่นศิรพันธ์เลยค่ะฉันกระชากมาแล้วด่าด่าด่ากันแล้วอย่างเงี้ยใส่
กูเอง
มึงหนีกรรมชั่วที่มึงทำไม่พ้นหรอก ไอ้ตาแล้วเป็นพี่พี่จะไม่เข้าไปคุยกับเขาก่อนเหรอ พี่ก็ต้องแบบขอกินข้าวด้วยนะเพราะว่า
จะได้สนิท
เออเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอ่ะเป็นเด็กแล้วเราพยายามเข้าหาเขาอ่ะมันดีกว่าที่แบบเหมือนแบบเขาจะมารู้สึกว่าแบบอุ๊ย
จะได้ไม่ต้องเอ๊ะจะได้ไม่ต้องเอ๊ะ
เข้าถึงยากหรือเปล่าไม่กล้าคุยไม่อะไรเพราะว่ามันเป็นมันเป็นตัวละครสองตัวที่มันต้องไฟกันตลอดเวลา
ใช่ตั้งฉายาเขาว่าอะไรนะอะไรนุ่น
นุ่นศิลหมื่นศิลพันศิลแสน
ห้าบาทสิบบาทก็
ห้าบาทก็เล่น
คือยังไงศิลหมื่นศิล
ศิลหมื่น
ศิล
ก็คือนุ่นศิลพันธ์อุ้ยพี่นุ่นศิลพันธ์คือแบบก็คือนุ่นศิลพันธ์อะแต่คือเขามันแบบโอเวอร์มากกว่านั้นอะ
อ๋อเป็นศิลหมื่นละเริ่มเยอะศิลแสน
up level ขึ้นยศให้
เออ
เพราะว่าเรื่องของการแสดงเขาพูดร้อย take ก็เล่นร้อยก็คือได้ร้อยเล่นร้อย take ก็ได้ร้อย take
แกอย่าพูดว่าร้อย take สิเขาบอกว่าเล่นเสมอไงเสมอเลย
กี่ take ก็ทำได้
กี่ take ก็ทำได้ คือการแสดงของเขานี่ไม่ต้องห่วงเขาทำการบ้านมาอย่างดีไปทำการบ้านให้พี่หนุ่มด้วย
ทำการบ้านเผื่อคนอื่นให้อีก
พี่หนุ่ม
โอ้ผมผู้กำกับ
เออพี่หนุ่มคะนุ่นว่าอันเนี้ยความโกรธของมันเนี่ยคือมันผ่านอันนี้มาใช่ไหมคะนุ่นว่ามันน่าจะไม่ถึงอันนี้นะคะอันเนี้ยมันจะต้องแบบ
continue
ว่ามันไม่ใช่
อ่านมาจริง
เขาเรียงอารมณ์เขาต่อเนื่องเขาอยู่ในห้องตัดต่อไงเขาเรียง
ใช่
เขาเรียนเขียนเขียน
เขาทำการบ้านแบบเต็มที่มาก
ชอบอ่ะน่ารัก
เขาชอบถ่อมตัวเขาก็เก่ง
บูมก็เก่งนะ
เก่ง
เป็นไง
ชอบชอบแบบนิจะเมาจะชอบแบบแบบแรกๆวิ่งไปมอนิเตอร์ไปเช็คพี่หนุ่มว่าหนูรอดไหมเราแบบเป็นอะไรอ่ะ คือ
ว่าเล่นได้ดีไหม
เออเขาแค่คือ
กลัวตาย
น้องไม่มั่นใจแต่จริงๆเขาเก่งแบบเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เล่นกับพี่นุ่นอ่ะคือมันต้องฉากกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแล้วใส่ตาเขาอะเขาบังคับหยดน้ำตาได้แล้วเขาแบบโกรธแบบร้องไห้หรืออะไรแล้วเราแบบโอ๊ยตายแล้วไม่ร้องต้องร้องแล้ววะอย่างเงี้ย
มันเหมือนพลังส่งมา
ใช่แล้วคือมันจะเห็นคือถ้าเราเล่นไม่ได้หรือเราเล่นไม่ถึงอ่ะมันจะในจอมันจะเห็นความต่างแน่นอน
ตามจะทะลักออกมาไม่เป็นไรเราเราโกรธเกิดฟันเฟินก็ถุยออกมา
ใครจะเล่นฟัน
ไม่รู้ไงมันมาเต็มมากพลัง
เต็มไงเต็มมากตอนนี้ใกล้จบแล้วใช่ไหม
ใช่
เข้มข้นมาก
spoil ตอนจบนิดนึงไหมมันจะเข้มข้นขนาดไหน
มันสุดยอดมากนะ
มันเป็นเหมือนคือที่ผ่านมาเปิดมาว่าคุณสร้อยแบบร้ายกาจแล้วอะค่ะตอนนี้มันยิ่งทวีคูณเพราะว่าไม่เหลือไม่ค่อยเหลืออะไรให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเราแล้วตอนนี้เราก็จะระเบิดพลังอารมณ์
ใช่
สู้กับผีคือคิดดูว่าผีน่ากลัวเออแล้ววันหนึ่งเราจากที่กลัวมากๆเป็นแบบไม่กลัวอ่ะ มันจะแบบเข้มข้นมากๆถ้าผีหลอกแล้วอีกคนนึงกลัวมันจะเป็นแค่ความกลัวที่คุณคุณผู้ชมจะได้เห็นแต่อันนี้มันกลายเป็นเหมือนคนสองคนละแค้นกันมากๆอ่ะเราจะไฟกันด้วยความแค้นอันนี้มันจะแบบมันมาก
แต่วันนี้สนุกมากๆนะครับขอบคุณแขกเซอร์ไพรส์ของเราครับคุณบูมครับคุณบูมครับเซอร์ไพรส์จริงๆนะฮะก็รออยู่ในนี้กว่าสามวันแล้วครับจะโผล่มาแล้วก็ขอบคุณคุณนุ่นด้วยนะคุณนุ่นครับ
สนุกมากเหมือนกันครับ
ก็บอกเลยว่าจริงๆติดตามละครเรื่องเรือนธาตุใช่ไหมนะฮะเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์ก็จบแล้วนะพบกันใหม่นะครับรายการตีท้ายครัวนะครับอาทิตย์หน้านะครับบ่ายสองโมงสิบห้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ตีท้ายครัว